สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนตัวสะกดมาตราแม่เกยกันใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้กับคุณครูท่านอื่นๆกันมาบ้างแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาเรียนกับคุณครูบ้างนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมีคลิปวิดีโอนะคะ การเรียนรู้แบบสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ท่องโลกภาษาไทย โอ้โห เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ร้อนมากๆเลยค่ะ เรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่าค่ะ
แปลงล้ำแปลงล้ำดูก้อนหินที่ลอยมานั้นสิ มีข้อความอะไรเขียนอยู่ด้วย
ภารกิจที่สี่ ดำดิ่งใต้พื้น สู่ผืนดินไฟ หาหินก้อนใหญ่ไม่ไกลทางออก
นั่นไงก้อนหิน ไปกันข้าวปุ้น
ไปกันเลยครับ จิ๊กจิ๊ก
ช้าก่อน หินแต่ละก้อนจะมีคำศัพท์เขียนอยู่ เจ้าจะต้องเลือกก้อนที่มีแม่เกยเขียนอยู่เท่านั้น หากเลือกผิด เจ้าจะตกลงไป ระวังตัวด้วยล่ะ
เฮ้ย น่ากลัวจังเลยค่ะ
งั้นเริ่มกันเลยครับ จิ๊กจิ๊ก
มีคำว่าหิน ดิน ทราย
คำไหนดีคะ อืม คิดว่าทรายนะ ไปกันเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะคำว่าทรายมียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกยค่ะ
เย้ ก้อนหินลอยมาอีกแล้วครับ
เพชร พลอย ทองคำ
ลองคำว่าทองดีไหมครับ
ไม่น่าใช่นะ เพราะไม่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด
จริงด้วยครับ แฮ่ๆต้องคำว่าพลอยสินะครับ
เก่งมากค่ะ เพราะคำว่าพลอยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเองค่ะ
เย
เย้
้
เหลืออีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็จะถึงฝั่งแล้ว
ไฟฉาย หลอดไฟ ตะเกียง
ไฟฉายแน่ๆเลย
ไฟฉายแน่ๆเลย งั้นไปก่อนนะครับ แฟงล่ำ
เฮ้ย ข้าวปุ้นรอด้วย
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เพราะคำว่าไฟฉายมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกยค่ะ
เย้ เย้
ไปกันเลยครับ
ฮะ ฮะ เฮ้ย ว้าว ที่นี่ที่ไหนกันคะเนี่ย
เหมือนทุ่งหญ้าโซนหน้าเลยครับ งั้นครั้งหน้าเด็กๆมาช่วยพวกเราตามหาขุมทรัพย์ในตอนต่อไปนะครับ
บ๊ายบายค่ะ